มีอะไรเหรอครับเหมือนผมแบบเกรงเลยเนี่ย
ใช่
งานเยอะนะคะช่วงนี้
งานเยอะครับ
เอองานลุมเลยค่ะรีบรีบปั่นรีบปั่นเร็วๆปั่นรายได้หรือเปล่า
อ๋อใช่ อ่าก็
โกยโกยเงินเก็บค่าคลอด
เป็นเรื่องธรรมดาก็ถือว่าแบบ เออผม พูดงี้แล้วกันผมเคย พูดกับลูกไว้ว่าก่อนที่เขาจะคลอดวันหนึ่งบอกว่าเออหยิบซาลาเปามาเยอะๆนะลูก
เออ
ดูแล้วเหมือนน้อง พีกับพีเขาก็หยิบมาให้
อ๋อ
ก็ก็ขอบคุณมากลูก
ก็เรียกว่าตอนนี้เจ็ดวันเต็มหรือยังคุณ
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าก็ก็มีงานแบบค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าเวลาพูดเรื่องงานเนี่ยเขา request น้องหรือ request พ่อกับแม่
เออ
เขาก็ request ไปด้วยกันนะ
เออเป็นการแข่งกันแพ็คครอบครัว
เพราะจริงๆแล้วมันเป็นเป็นเป็นแบบเหมือนครอบครัวมากกว่าครับแล้วก็ เออแต่ก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าเออจริงๆเด็กๆก็น่ารักทำให้แบบว่าเขาสนใจอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงคะความ
ตอนนี้ยังอืม
ความน่ารักของลูกเราทำให้แบบว่าสามารถเออมีงานอะไรได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นงานมากด้วย
ใช่ก็แปลกมากเลยอย่างแบบอย่างน้องพีคนเล็กเนี่ยเขาจะแบบไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่แล้วก็แบบพร้อมที่จะแบบเจออะไรอย่างเจอนักข่าวอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเกิดพ่อแม่อยู่ด้วยเขาจะโอเค
อืม
ก็จะยิ้มแย้มแบบโบกมือทักทายอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกว่าคือผมกับผมกับออยเนี่ยก็ก็สอนเขาด้วยแหละว่าเวลาไปเจอคนอื่นก็โบกมือนะลูกโบกมือให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลากลับบ้านไปเขาเล่าพูดอะไรไหมคะว่าวันนี้เป็นยังไงอะไรยังไง
เราก็จะถามเขาว่าเป็นไงลูกวันนี้สนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าสนุกสนุกชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อย่างตอน
เขาชอบไหมคะดูเขาชอบไหมคะการ
ก็ดูชอบนะดูก็ชอบนะแต่ว่าพอถึงเวลา เราก็ยังไม่รู้หรอกครับเพราะว่าเขายังเด็กมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ อย่างตอนรับงานครอบครัวเนี่ยมีการสกรีนหรือมีการเลือกยังไงบ้างคะมีการคุยกันไหมคะกับพี่ออย
อย่างแรกก็คือต้องดู product ที่ที่เราที่เราจะไปเป็นเป็นอ่าสมมติพูดถึงงานพรีเซนเตอร์ก็ต้องดูก่อนว่า
อ่า
product ตัวนี้เราโอเคไหม
อ่า
เอามา test ด้วยตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างยาสีฟันหรืออะไรเงี้ยก็คือชิมเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
บอกว่าอร่อย
ถ้ารู้ว่าอร่อยตอนนี้ก็คือเขาก็ก็แปรงตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางตัวก็ต้องได้รับการรับรองจากทางการแพทย์อะไรที่มันเหมาะเหมาะสมด้วยครับ
อย่างตอนที่แบบโควิดมันกลับมาเวลาเอาน้องมาออกงานอะไรเงี้ยมันต้องระวังไหม
เรา แอบระแวงไหม
แล้วพี่พี่ออยก็ท้องด้วย
ก็ ทุกทุกครั้งที่ไปงานเนี่ยก็ก็ต้องตรวจ เอ ที เค ทุกทุกคนที่เข้ามาร่วมงานอย่างอย่างงานเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วที่ที่มาที่พารากอนเนี่ยครับ เขาก็จะมีกระบวนการในการตรวจสอบคือทุกคนที่เข้ามาอยู่ภายในบริเวณงานเนี่ยก็ก็ต้องตรวจ
อืมอืม อ่า
เอ ที เค มา
จริงๆเรา
ต้องได้ผลแล้วทุกคน
เราแอบกังวลกันด้วยไหมคะน้องน้องน้องยังเด็กยังไม่ได้ฉีดวัคซีนยังไม่ได้อะไร
หรือคือก็กังวลเนี่ยก็กังวลระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องมีมาตรการในการรับมือ
ก็คือจะ request
ที่ที่เหมาะสมใช่ครับ
request งานไปด้วยเลยว่าขอคนเข้างานตรวจ
ใช่ครับ
เอ ทีเค
อันนั้นเป็นเรื่องแรกเลยเป็นเป็นสิ่งที่เรากังวล
อืม
อยากถาม
อ่ะ
อ่าไลฟ์สดนิดนึงค่ะตอนนี้พ่อยังแบบคอนเทนต์ยังไลฟ์สดตลอดไหมคะให้แฟนติดตามน้องๆความเคลื่อนไหว
อย่าง อย่างวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับผมเอ่อก็อาจจะมีแบบช่วงนี้อาจจะมีแบบวันวันหนึ่งคือแล้วแต่เราสะดวกดีกว่าเอ่อก็อาจจะไม่ได้แบบว่าฟอร์สตัวเองหรืออะไรเงี้ยเพราะว่า บางทีเราก็อยากจะแบบอยู่บ้านสบายๆแบบทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเล่นกับลูกมั่งอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่า จริงๆการไลฟ์สดมันก็ เป็นการถือกล้องแล้วก็อยู่อยู่กับลูกจริง อย่าว่าแต่ลูกเลยเราเราก็เมื่อยมือเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็ ก็บางทีเราก็แบบอยากอยากจะพักบ้างบางทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วบทช่างภาพเป็นไงคะ
แล้วบทช่างภาพใช่
เขาเข้าใจไหมพี่พี่บีมพอเราหยิบกล้องขึ้นมาเขาจะรู้เลยว่าเอ้ยเรามีการพูดคุยกับแฟนคลับหรืออะไรใด
อ๋อเราก็จะบอกว่าอ่าเดี๋ยวขอเข้าไลฟ์แป๊บนึงนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาจะรู้ว่าอะไรคืออะไร
ก็ ใช่เขาก็จะรู้ว่าไลฟ์คืออะไรนิดนึงแบบว่าเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เขาก็จะใช้ชีวิตปกติของเขาไปแบบโดยทุกวันอยู่แล้วครับ
ๆอืมอืม
เป็นเป็นชีวิตปกติธรรมดา
อย่างเล่นกันก็คือแบบจะเห็นแบบความธรรมชาติของการเล่นของลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะรู้สึกแบบพี่พี ยกเท้าขึ้นมาหรืออะไรใดๆอย่างเงี้ยพ่อก็คือจะดุเลยเตือนเลย
ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าต้องสอนอยู่นั้น
อืม
ครับผมเพราะเรื่อง เรื่องเอ่อการใช้เขาเรียกอะไรอ่ะ การเล่นกันที่แรงเกินไปอ่ะมันก็เป็นใจรุนแรงเกินไปเราเราก็ต้องแบบว่าป้องกันหรืออะไรอย่างนี้ไว้ก่อนอยู่แล้วจริงๆแล้วเด็กเล่นกันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะเขายังไม่เข้าใจว่าเท้ามันคือของของที่อยู่ข้างล่างที่ของต่ำนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าการการเล่นกันโดยที่แบบ
รุนแรงใช่ไหม
เขาก็เขาเรียกอะไรอ่ะเราเราไม่เราไม่ทันระวังแรงของตัวเองบางทีมันก็ก็คือเด็กอะเนาะมันไม่สามารถควบคุมพลังงานตัวเองได้เท่าเท่าผู้ใหญ่
ทางโซเชียลมาช่วยเลี้ยงยังไงคะ
เขาก็มีแนะนำบ้างครับไอ้สิ่งที่ดีเราก็เก็บมาเอ่อบางทีเตือนอะไรมาเราก็เราก็รับฟังอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบมีดราม่าว่าอะไรอย่างนี้
ไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วก็ทุกคนผมว่าเขาเข้าใจกันมากขึ้น
สตรองขึ้นไหมคะกับครอบครัวเราครอบครัวพี่บีมเขาแบบโอ้โหผ่านมาเยอะเหมือนกันคนแบบช่วยเลี้ยงเยอะเหลือเกิน
ก่อนก่อนหน้านี้จะมีนิดนึง
อ๋อ เอ่อช่วงนี้ก็ดูทุกคนก็จะดูเข้าใจมากขึ้นนะแล้วแล้วเวลาไปเจอที่ไหนเขาก็จะแบบทักว่าแบบมองเป็นมุมน่ารักไปมากกว่า
อ่า พ่อจะกลับมาร้องเพลงบ้างไหมคะ
กับนี่ไงเพลงมึงมีร้องอยู่ในหนังภาพยนตร์เรื่องทวงคืน
ไม่ใช่แบบ แฟนบีมอะไรเงี้ย
comeback เลยไหมคะ
อ๋อ
แบบเพราะว่าเห็นร้องเพลง
ก็
งานครบรอบยี่สิบเอ็ดปีเห็นเราก็จะมีอยู่
คอนเสิร์ต ดี ทู บี อะครับเอ่อปลายปีพอดีมันปลายปีพอดีช่วงนี้คือจริงๆแล้วช่วงปลายปีก็เป็นช่วงที่ ดี ทู บี ก็จะมีคอนเสิร์ต ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าปีนี้ ก็ขอกับทาง ไอ เอส ไว้แหละว่า พอดีเอ่อแฟนผมเขาจะคลอดทีนี้พอช่วงช่วงจะคลอดเนี่ย เขาจะผู้หญิงคลอดผู้หญิงท้องมันจะมีช่วงแบบเรียกอะไร baby blue
อ่า
เขาก็จะแบบเหมือนฮอร์โมนมันเปลี่ยนอ่ะ
สวิง
แล้ว เราเคยผมเคยรับคอนเสิร์ตงานหนึ่งแล้วตอนนั้นตอนนั้นคือพี่ออยคลอดพอดี
ใช่แล้วอะไรจะพอ
ก็ก็เผชิญกับอะไรที่แบบว่าเอ้ยมันเป็นครั้งแรกเราไม่รู้เหมือนกันแล้วเราไม่ได้ไม่ได้อยู่กับเขา
อืม
วันนี้เราก็เลยเป็นห่วงก็เลยบอกกับทางทางไอเอสว่าแบบเดี๋ยวปลายปีปลายปีนี้ขอผมเว้นวรรคไว้ก่อนเพราะว่าอยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับออยนี่แหละให้มากที่สุด
ก็คือเป็นการขยับไปก่อน
ครั้งที่แล้วมันจะเจอ
แต่โปรเจกต์นี้ยังมีอยู่อยู่อยู่ใช่ไหมที่พี่คิดไว้ตั้งแต่แรก
ว่า ตอนแรกคิดคิดว่ามีนะอ่าแต่ว่าพอดี timing มันก็คือไม่ได้ก็คือเลื่อนไปก่อน
อ่า
เหตุผลหลักๆตอนนั้นที่เราเจอคืออะไร
อะไรนะครับ
ตอนนั้นที่เราเจอเหตุการณ์อะไรครั้งนี้เราถึงขอเลื่อนเลย
อ๋อ คือจำจำภาพตอนที่ออยเขาแบบ เขาร้องไห้ที่ไหล่เราได้อะว่าแบบตอนเขาเขาแล้วเขาก็บอกว่าแบบ เราแค่แบบอยากเห็นหน้าเธอเราก็รู้สึกดีขึ้นแล้วอะ แล้วผมไม่เขาพูดอย่างนั้นเราก็รู้สึกผิดมากเลยนะเพราะว่า เวลาเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตใหญ่อะมันซ้อมทุกวันครับผมออกจากบ้านไปตั้งแต่แบบแบบแปดโมงเช้าบางทีเขายังไม่ตื่นเลยอะแล้วกลับบ้านมาอีกทีก็คือแบบบางทีก็แบบดึกมากแล้วเพราะว่าตอนกลางวันซ้อมเต้นตอนกลางคืนไปซ้อมร้องต่ออะไรเงี้ยครับผมก็ บางทีกลับบ้านมาเกือบแบบห้าทุ่มอะไรเงี้ยเขาก็เข้านอนแล้วอะไรเงี้ยอืม ก็เป็นความรู้สึกว่าแบบเออเราเรารู้สึกผิด
ที่ไม่ได้อยู่
ผิดที่ไม่ได้อยู่กับเขาไม่ได้ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นในช่วงหนึ่งเดือน
ในในช่วงเวลา
หนึ่งเดือนแรกที่แบบลูกแบบกำลังแบบอ่อนๆแล้วก็เขาต้องเผชิญกับฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงไป
มันก็เลยติดใจเรา
ใช่นี่ก็เลยอยากบอกก็บอกกับเขาว่าแบบไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยในช่วงระหว่างที่ท้องเนี่ยจนจนคลอดอ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่กับเธอแบบหลังจากนั้นอีกสามเดือนแล้ว
ทาง ทางนี้พี่บิมก็เลยอยู่กับพี่ออย
ใช่ก็คิดว่าแบบไม่ไม่ว่างานละครอะไรที่มันยาวๆที่แบบว่าเราต้องไปทั้งวันอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ไม่ได้รับเลยครับเพราะรู้สึกว่าอยากอยากอยากใช้เวลาตรงนี้เพื่อแบบ
ยาว
นิดนึงก็เป็นการชดเชยด้วยสิ่งที่เราเคยทำแบบว่ามา
แก้ตัวแก้ตัวเป็นนิดนึงรับก่อน
ๆอันนี้พี่ออยรู้ไหมเนี่ยคะว่าพี่ได้ลองไปบอก cancel งานอะไรโยนงาน
ไม่ไม่ได้บอกแบบขนาดนั้นแต่ก็บอกว่าแบบเออเราเราเราตัดสินใจว่าเราไม่รับนะอะไรเงี้ยคือคือตอนที่เขาเขาถามมาว่าจะจะมีไหมคอนเสิร์ตคือใจก็แบบอยากเล่นน่ะแต่ว่า เราก็คิดถึงภาพเมื่อประมาณสามปีสองปีที่แล้วอะไรเงี้ยว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ ก็คิดมาคืนหนึ่งวันรุ่งเช้าก็ไปบอกว่าไม่เล่นดีกว่า
ต้องต้องคุยกับแนนก่อนไหมคะว่าเออพี่มีเหตุผลอย่างนี้
อ่า
อันนี้ไม่ได้ถามแดนเลยครับก็ตัดสินใจไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ เอออันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราเราอาจจะต้องทำเพื่อเพื่อครอบครัวเราอะไรเงี้ยครับก็ต้อง
พี่ พี่บีมคาดว่าต้องแบบถ้าจะกลับมา comeback จริงๆสามารถรับงานได้เต็มที่มันต้องประมาณช่วงประมาณไหนคะ
กลางปีหน้า
อ๋อต้นปีหน้าก็ก็
ก็ได้
ผมว่าประมาณแบบกุมภามีนาอะไรเงี้ยผมก็รับกลับมาทำงานในแบบวงการได้แบบเต็มๆเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็ฝากด้วยนะเพราะว่ามันเป็นการการแสดงแบบว่าแล้วหลังจากนี้อาจจะเว้นวรรคไประยะหนึ่งก็อาจจะที่งานที่ได้เห็นอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นพวกละครรีรันอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้พี่พี่ออยเริ่มมีอาการแบบเบบี้บูอะไรอย่างเงี้ยบ้างบ้างไหมเพราะว่ามันเริ่มจะ
เขาก็จะมีช่วงที่แบบว่าเขา เอ่อ เหมือนอ่อนแอประมาณว่าแบบแพ้ท้องอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ ก็จะมีช่วงที่ เหมือนฮอร์โมนเขาเปลี่ยนอะไรก็มีมีครับ
ก็จะอยู่กับเขาเลยประกบเลย
ก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วด้วยด้วยความที่เราเราก็เป็นห่วงเขาด้วยระดับหนึ่งอย่างที่เคยเห็นแล้วก็ มัน มีงานอะไรที่ต้องทำด้วยกันอยู่แล้วด้วยนะครับผมซึ่งก็ถือว่ามันเป็นโชคดีแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่ามาสนับสนุนครอบครัวเรานะครับ
พี่บีมใช้อะไรในการรับมือคะเวลาแบบภรรยาเราแบบมีแบบความสวิงหรือว่ามีฮอร์โมนที่เปลี่ยนอะไรอย่าง
ต่อย
สวิงอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เงี้ย
ไอ้ที่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยเพราะว่าตอนที่เขาเป็นครั้งแรกอ่ะ ผมงงนะว่าแบบเฮ้ยเธอเป็นไรเธอไม่เคยเป็นอย่างนี้คือ
เออ
คือแฟนผมสำหรับผมเขาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากเป็นคนที่แบบว่า โหพูดอะไรฉับฉับ แล้วก็
เด็ดขาด
เออคือทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบเขาเขาเป็นคนที่แบบว่ามีโฟกัสมีแบบว่า เวลาตั้งใจทำอะไรหรือว่าหรือแม้แต่เรื่อง เรื่องที่เขาเป็นเบบี้บลูเนี่ยเขาก็คิดอยู่แล้วว่าเฮ้ย เขารู้แล้วอาการฮอร์โมนเปลี่ยนเป็นไงเขาจะแบบเขาจะดีลกับตัวเองได้ไม่ต้องกลัวเขาก็เลยบอกให้ผมอะไปทำงานได้เลยคือช่วงนั้นที่ที่ผมเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย ก็ พอพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยคิดว่าแบบอ๋อจริงๆแล้วก็คือ อย่าว่าแต่อย่าอย่าว่าแต่แฟนผมเลยคือทุกคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแบบฮอร์โมนมันเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยผมว่าตอนนี้มันก็เป็นปัญหาที่แบบทุกคนก็คงเข้าใจกันดีว่าว่าบางทีเราไม่สามารถอธิบายได้นะว่าความรู้สึกเรามันเป็นยังไง มันต้อง คนที่อยู่ข้างๆมันต้องแบบต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะจะบอกว่าให้กำลังใจบางทีมันก็ส่งไปไม่ถึงเหมือนกันใช่มันต้องอยู่ข้างๆบางทีแบบ
ต้องเข้าใจ
ต้องอยู่กับเขากุมมือเขาไว้อะไรเงี้ย
บางคนบางคนบอกว่าอ้าวช้อปปิ้งไม่เธออะไรอย่างเงี้ยแก้ไขด้วยวิธีนั้นพี่บีมเป็นไหม
ผมก็อยากให้เขาช้อปปิ้งนะแต่เขาบังเอิญเป็นคนแบบว่ามันจะใช้เงินเขาก็แบบว่าคิดเยอะคิดเยอะด้วย
คิดเยอะ
แล้วครอบครัวเราก็เป็นแบบว่าอยากจะอยากอยากจะ save ทุกอย่างเพื่อแบบ
คูณสี่
ใช่ทุกอย่างมันค่าใช้จ่ายมันคูณสี่อยู่แล้วนะครับผมก็
อย่างพี่บอย อย่างพี่บอยนี่ต้องใช้วิธีไหนในการนั่น ฮะพี่บอยต้องใช้ในการรับมือครับต้องใช้วิธีไหน
เวลา ของกินหรืออะไร
อ๋อของกินก็เป็นนะบางทีเขาก็ชอบอะไรแบบอยากกินอะไรหวานๆเขาก็จะบอกตรงๆเขาเป็นคนแบบว่าถ้าเผื่อเขาอยากได้อะไรเขาจะบอกตรงๆ
อ่า
เขาอยากได้ของอะไรเขาก็บอกผมตรงๆว่าเอ้ยเราอยากได้ใช่ครับเขาพาไปเลย
เราก็จัดให้ทุกอย่าง
ปอยเลยช่วงนี้
ใช่ เพราะคิดว่าแบบ สิ่งที่เขาทำอยู่มันเป็นการเสียสละมากๆแล้วอืมมากๆ
อืม
ลดลดการบังคับ
จริงจนไม่รู้เราจะเราจะช่วยยังไง
เออ
ก็ตามใจไปเลย
ใช่ครับใช่
อ่าโอเคขอบคุณค่ะพี่บีมค่ะค่ะ
โอเค ขอบคุณพี่บีม